สวัสดีครับพ่อปั๊มอีกแล้วนะคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้ไม่มีอะไรเลยเรียบเจียบเพราะเรากินขนมไปแล้วนี
<laughs> เฮ้ย
่ อันนี้สำหรับแนะนำแฟนวันพีชแฟนวันพีช
อะไร กินเมื่อไหร่ทำไมฉันไม่ได้กิน
นี่สำหรับคนที่อะไรนะ ตอนที่ออกสายคล้องอ่ะซื้อไม่ทันหรือว่ายังไม่ได้ซื้ออ่ะ
อืมอืมอืม อืม
มีโอกาสเพราะว่าเขาเรียกอะไร
นี่
มันถึงเวลาลดสต็อกแล้ว
อ่ะฮะ
บางสาขาเขาก็จะออกมาลดราคาแล้วนี่เราก็เจอมาเหลือ12.50 บาท
เย
เราก็เลยซื้อ้มาแต่ว่า เขาเรียกอะไรมันก็เหลือแบบเดียวอ่ะ
เราซื้อมารีวิวอะแหละ เพราะตัวนี้เราไม่ได้เก็บ
ใช่ก็เราไม่ได้เก็บไงเราก็เลยซื้อไม่รีวิวแล้วก็บอกเพื่อนๆด้วยว่าตอนนี้เขาลดราคานะเผื่อใครอยากจะเก็บเพิ่มก็ไปซื้อมาตุนได้
ใช่
พอวันนั้นที่เราเจออยู่ก็มีแบบเดียวแหละหลายห่อ
อือฮึ
แต่เราก็มาห่อเดียวนั่นแหละ
อันนี้เราก็รีวิวเอาไว้เป็นเก็บไว้เป็นความทรงจำเผื่อ่ว่า
ใช เผื่อไว้เผื่อบางคนจะใช้เป็นข้อมูลไงว่ามันมี10แบบ
นะอนาคต ใช่ ตามนี้นะคะ
ดูลายตามนี้แล้วกันดูลายตามนี้แล้วกัน
นี่ อือฮึ
นี่
ต้องไปดูใกล้ๆ จะได้เห็นลายชัดๆเนาะ
ใช่
นี่ One Piece One Piece One Piece แต่ก็จะแตกต่างกันที่ลายนิดหน่อย
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้ดูด้วยนี่
สี
ถึงลดราคาแล้วปกติเขาก็ยังมีคาลบี้มาให้ด้วยนะอันนี้คือเรากินแล้วด้วยความรวดเร็วด้วยความรวดเร็ว
อือฮึอือฮึ ใช่ ซื้อมา
นี่
12.50 บาท
ใช่ลดไปครึ่งหนึ่งโอ้ประหยัด ไปเขาเรียกอะไรนะ 50%
อันนี้คือสายคล้องแมสนะคะ
ใช่ใส่ของแมสนี่เผื่อใครยังไม่มีก็หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ได้เก็บแล้วว่าเอ้ยไม่มีสายคล้องแมสก็ไปซื้อเอาก็ได้นะ แวะเวลาแวะเซเว่นก็ลองดูได้มันมี
ใช้เก๋ๆ
เขาเรียกมันมีส่วนที่เขาเรียกอะไรนะลดราคาอยู่เอาแกะยังไงวะ
<laughs>
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่แหมหาที่แกะไม่เจอ นี่มาแกะดูกันดีกว่าเส้นนี้ ออกอยู่สิออกสิ นี่โอ้ยเป็นสายผ้านี่
ก็ใส่ผ้าน่ะสิเธอ้เอ้ยสวยอยู่นะ
โอ ยนึกว่าเป็นสายสวยนึกว่าเป็นสายพลาสติก
เอ้ยดูในรูปอุ้ยมันก็สวยอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
ดูในรูปมันไม่ค่อยสวยเนาะ
ใช่มันไม่สวยอ่ะเราก็ไม่ได้เคยแกะออกมาดูอ่ะ
เอ อ ใช
ตายพลาดพลาดพลาด
่ เอ้ยสวยอยู่
นี่มันเป็นเหมือนเป็นผ้าแบบผ้าริบบิ้นสมัยก่อนแล้วก็เนื้อเนียนมาก
อืม
งานกิฟเลยแล้วดูดิโหคมชัด
เออ อันเนี้ยสวยอ่ะ
พิมพ์สีให้คมชัดมากนะดูรูป
ใช่
นี่ not for sale
อื ม อีกด้านหนึ่งอ่ะเหมือนกันปะ
นี่
อีกด้านหนึ่งก็เป็นอีกลายหนึ่ง
ใช่ไม่ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่เฉยๆตรงนี้ก็เป็นเหมือนบอกว่าเป็นอะไรเงี้ยเป็นคาลบี้ของวันพีซอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นื
อ่ะ อ ม
เขาเรียกนะเหมือนลิขสิทธิ์ของเขาไง not for sale แล้วก็นี่เป็นลายของเขาเนี่ยวันพีซ
อือฮึ อือฮึ
อ้าวตายแล้วพลาดซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่สวยคิดว่าเป็นสายพลาสติกไง
เออ
มองเดี๋ยวเมื่อกี้มันพับอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ม
ใช่
องอยู่ก็เราก็มองว่ามันเป็นสายพลาสติกแบบไอ้นั่นแหละ
ไม่ตอนมันอยู่ในซองเราก็เห็นแล้วก็ยังพูดอยู่เลยตอนซื้อว่าเออมันไม่สวยเลยอ่ะไม่น่าเก็บ
ใช่ก็ไม่แต่คือในความคือตอนที่เราเห็นรูปเนี้ยเราอยู่ในซองอ่ะเมื่อกี้ซองไปไหนแล้วอ่ะ คือเรามองว่ามันเป็นสายเหมือนพลาสติกแบบไอ้แข็งๆนั่นน่ะ
อืม อืมอืม
เนี่ยเวลามันอยู่อย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อือฮึ
มันดูเหมือนเป็นสายพลาสติกแข็งๆนะ
ใช่
แต่เมื่อกี้ลองใส่ไปในซองเหมือนเดิมเนี่ยเพราะเราเห็น
เออ
แหมข้องใจมากเอ้ย คือมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นสายผ้าเลยอ่ะ เนี่ย ตอนแรกมันอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าพับตรงๆอ่ะเรามองว่าเหมือนเป็นสายพลาสติกแบบ
เออ มันดูไม่สวยอ่ะเออ ว่ากันเถอะ
ถูกโอ๊ยพอกางออกมาแล้วตายแล้วตายแล้ว อย่างนี้ต้องเดี๋ยวค่อยไปหาตอนลดราคาก็ได้ที่อื่น
ไม่มีแล้ว
มันจะมีป่ะไม่รู้ต้องไปที่อื่นเลยแหละ
ไม่เห็นแล้ว
ไม่สาขาที่เราไม่เคยไปไงเผื่อมี
<laughs> ก็ต้องหาวันว่างไปตามเอา
ใช่โอ้โห12.50 บาทด้วยแต่ละคุ้ม
เออสวยอ่ะมีใครเก็บครบบ้างแล้วบ้างเนี่ยช่วยบอกเราหน่อย
ใช่ น่าจะมีคนเก็บครบนะโอ้ยสวยสวยมันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนผ้าริบบิ้นแบบอย่างดีเลยนะ
สวยนะสวยนะ เออใช่
เอาไปใช้งานได้จริงด้วยตอนแรกคิดว่าเป็นพลาสติกเลยไม่เอาไง
โอ้จริง
ตายแล้วเสียดายแล้วก็เลยเส้นใหญ่หนาแล้วพอโอ้ยโอเคเลยนะเนี่ยท้องแมส
อืมอืม
แต้มเลย ตายแล้ว มารีวิวเองแล้วไม่อยากได้เองตอนหลังเอาไปพาคาดหัวไปแล้วกัน
เอ้ยก็เท่ดีนะเนี่ย
เอ๊นะโอ้โห
เออ
เจ๋งอ่ะใช้งานได้เนกประสงค์ด้วยเห็นป่ะ
เออเนี่ยหุยเท่เลยอ่ะ
โอ้โห บ้ายอบ้ายอ โอ้ยถ้ากันใครพลาดก็รีบไปซื้อเลย
อืม
ลดราคาด้วยลดราคาด้วย
เผื่อบางเซเว่นจะยังมีนะมันก็ไม่ได้ลดราคาทุกเซเว่นหรอกปะ
ใช่ อ่ะก็แน่นอนถ้าบางเซเว่นเขายังไม่ลดก็ซื้อราคาเต็มไปแล้วกัน แต่ถ้าเกิดไม่รีบรอได้เพราะตอนนี้เขาลดแล้วเพราะว่ารุ่นใหม่มันออกแล้วไงรุ่นใหม่ออกอะไรวะ
<laughs>
นึกก่อน
คาบี้ออกแล้วเหรอ
ครับพี่ยังเนาะ
ยัง เออ
แต่มันน่าจะใกล้หมดอายุมั้งเดี๋ยวดูก่อนลองดูวันหมดอายุก่อน อยู่ตรงไหนว่าวันหมดอายุ
เฮ้ยแต่ถึงจะหมดอายุมันก็ยัง
บ้าเราซื้อเอานี่ยังไม่ได้กินนี่
เออ
ถ้าเกิด
ก็ใช่ไง
ขนมหมดอายุก็ทิ้งมันไป
ยังไม่ได้กินแหละเธอกินไปก่อนหมดแล้ว
ไม่ก็หมายถึงตอนซื้อมายังหมดอายุไงแล้วก็พูดให้ฟังหมายถึงว่าซื้อมาหมดอายุแล้วก็ทิ้งมันไปเราจะสายถูกป่ะ
อืม
โอ้โหแบบนี่ จริงๆว่าจะกลับอะแค่นั้นแป๊บเดียวนะแต่กลับว่า นี่ที่อยู่นานๆนี่คือเสียดายอะเฮ้ยมันสวยอะ อะไรเนี่ย
อ่ะใครยังไม่เก็บก็เปลี่ยนใจทันนะคะสวยจริงอะไรจริง
สวยจริง
อืม
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยโอ้เซ็งเลยอะ
ป่ะ
ไม่เคยคิดว่ามันจะสวยอย่างนี้นะเราไม่ได้นึกว่ามันจะเป็นผ้ามองยังไงเราก็มองเป็นพลาสติก เห็นตั้งหลายตัวแล้ววันนั้นก็ไปเจอสาขาไหนไม่รู้ก็ลดราคาเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้หยิบมาเลย
อืม มันลายเดียวกัน
เอาอะไรเดียวกันใช่ไหม่
ใช
โอ้ยไปเลยดีกว่าโหนี้ไปไม่ถูกเลยเสียดายอ่ะ
อ่ะใครเก็บอดีบ้างช่วยเม้นบอกเราหน่อยนะ
ใช่ใช่โหย
ครบแล้วช่วยบอกให้ปลาหมึกเศร้าใจที
มีเศร้าหรอกขอเก็บเยอะ
โอ้ยจ้า
อี ปรับใจตัวเองหน่อยโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มา
subscribe ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปตามดูที่เซเว่นอีก
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปหาลดราคา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย